นี้เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการทำของ ก๋วยเตี๋ยวแบบจีนนะครับ
放包多了。
อันนี้ก็เป็นหม้อเป็นหม้อใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวเทียบกับคนนะ
这那还不活动上啊？
<laughs> แย่
咦，
อันนี้ได้ก็ได้เราได้ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนะ
好香香，要口气的吗？
ข้างในก็ยังมีอีกหม้อนะครับเนี่ย
我们谢谢花子嘎。
อุปกรณ์เพียบเลยครับนี่
นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวครับ
อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับหม้อใหญ่มากอันนั้นน้องก็กำลังหั่นก๋วยเตี๋ยวอยู่
นี่หม้อที่เขา ทำผิดอะไรมาเปล่าไม่รู้กระทะต้องแดงไง
นี่มีเส้นด้วยนะครับ เนี่ยค้ายิ้มกันใหญ่เลยครับ
คนมีเส้นเขาเรียกว่าคนมีเส้นเนี่ย
นี่ครับตักชามเบ้งเฮง โอ้โหเป็นกระบวยยักษ์เลยนะครับเนี่ย
ต้องมีน้ำอุ่นด้วย
มีเดี๋ยวเขาต้องมีให้ ดูนี่ครับนี่เป็นเส้น
嗯，真好了。
โอเคครับแล้วก็ไปเจี้ยนดีกว่าครับ นี่นะครับนี่ น่ากินมากสงสัยนี่ว่าเป็นเนื้อวัว นี่ครับ
อ่านเนื้อวัว
ผมให้ดู โอ้ลองชิมเนี่ยบอกให้รสชาติเป็นไงบ้าง
เส้นออกเขียวๆเหลืองๆนะ น้ำเย็นเด้
น้ำเย็น
ต้องปรุง
ต้องปรุงนะครับวันนี้ อันนี้เป็นพริกป่นนะครับในพริกป่น
เคี่ยว เป็นเค็มด้วย เดี๋ยวผมชูรสได้หน่อย
น้องเพชรดีนะ นี่แม่ค้านะครับเนี่ย
โดดรถม้า
ฝั่งนู้นยังมีรถม้านะครับพี่น้อง นี่คือเมืองมิลเลอร์นะครับ
เดียว
เยี่ยมเลยครับรสชาติอันนี้ชามผมนะครับเนี่ย ดูครับนี่เนื้อเต็มหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวคงผมต้องขอตัวไปกินก่อนแล้วพี่น้องหิวแล้วตอนนี้ หาอะไรอุ่นๆทานก่อนแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม
ดี
我就是去。